บาย
เดี๋ยวแล้วพอจบไลฟ์แล้ววันนี้เธอจะไปส่องใคร
อืม อืม ส่องพี่ปั้นจั่นจ้าวันเนี้ยขอก่อน
เคยเห็นกล้ามพี่ปั้นจั่นเปล่า
โอ้ยแน่นมาก
แพลว พี่อยู่ตรงนี้พี่อยู่ตรงนี้พี่เขิน
อ๋อพี่ปั้นจั่นเน็ตตกแล้วตอนนี้อ่ะไม่เติมเน็ตแล้วเลย
เน็ตตก
เน็ตตก
ไหน
เน็ตตก
ก่อนไปเธอรีวิวพี่ปั้นจั่นหน่อย รีวิวปั้นจั่น
รีวิว
พี่ปั้นจั่น
พี่บอยรีวิวผมทุกวันเลยนะ
พี่ปั้นจั่นก็เป็นคนน่ารัก
รีวิว
เออ
เป็นคนแบบตลกมากอะไรอย่างเงี้ยเออชอบ
แล้วพอ
ชอบมาก
เหรอแล้วพอพี่ปั้นจั่นถอดเสื้อล่ะ เป็นไง
โอ้ย ตอนหนูเจอพี่ปั้นจั่นตอนคริสต์มาสใช่ไหมเออแบบ อุ้ย ตื่นเต้นมากไปส่องไอจีนางเมื่อปี 61 62เนี่ยแหละ
61 เป็นไง
กล้ามแน่นมาก
ไอตอนที่มันบอกว่าก้าวแน่นมากกับเรียวที่สุดแล้ว
พี่บอยฝากบอกวันใหม่ด้วยนะ
อะไร
คิดถึงวันใหม่
คิดถึงวันใหม่แล้วไปได้เธอพูดถึงปั้นจั่นอยู่
ชอบละครวันใหม่มากเลยตกกระไดพลอยตกกระไดพลอยโจรหนูติดตามอยู่
เอา โอ้สุดยอด เธอแต่ว่า
อืมแต่ไม่รู้ว่าเล่นเป็นอะไรนะ
อะไรนะ
พี่บอยรู้จักพี่ไออธิชนันไหมอ่ะพี่ไออธิชนัน
รู้จัก
เคยเจอที่กองเหรอพี่บอยปกติพี่บอยดูแลน้องใช่ไหมคะน้องน้องน้องวันใหม่
ใช่ใช่
ตอนไปตอนไปกองละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่แล้วทำไมเธอเปลี่ยนเรื่องเร็วจังอะ
เขาเป็น
ฮะ ฮะ เธอไปส่องไอจีของพี่ปั้นจั่นใช่ไหม
อืม
แล้วพี่ปั้นจั่นเนี่ย
เรื่องนี้ปิดกอง
ชอบแบบว่าถอดเสื้อแล้วก็แบบเล่นออกกำลังกายที่ยิมอ่ะเธอเคยดูป่ะที่เป็นวิดีโออ่ะเธอเคยดูเปล่า
เคยนานมากแล้วพี่
เป็นไงพอตอนเธอเห็นตอนเธอดูอยู่บ้านเธอเป็นไงเธอลองแบบว่าทำให้ดูเลยว่า acting เธอ
โอ้ยแน่นมาก
ตอนเธอเห็นอ่ะ
เห็นรอยสักพี่ปั้นจันด้วยเห็นรอยสักพี่ปั้นจันด้วยชอบรอยสักพี่ปั้นจันมาก
เอ้ย รอยสักเป็นไง รอยสักเป็นไงเห็น
โอ้ย สวยมาก
เซ็กซี่ไหมเซ็กซี่ไหม
เซ็กซี่มาก
เซ็กซี่มากเป็นไงล่ะแล้วพี่ปั้นก็ชอบแบบทำเป็นแบบเบ่งกล้ามใช่ป่ะโชว์ซิกแพคใช่ป่ะ
อย่างเงี้ย
อันเนี้
เป็นไง
ยไม่ใช่น้องเมาผมแล้วล่ะพี่บอยมึงอะเมากู
ใจเย็น
นี่
ใจเย็นคุณอะไรแล้วนะในละครเรื่องพงรักเพลิงแค้นอ่ะ
ทำไม
ทำไม
คุณนิก
ฮะ
คุณอัมพู
คุณอัมพูกับใครกับ
พี่ในเด็ก พี่บอยอ่ะพี่บอย
แล้ว
คุณอัมพูกับคุณวีแล้วก็คุณอ้น
คุณ
พูดแค่นี้
คุณอ้นคุณ
แล้วพี่ปั้นจันชื่ออะไร
ดู
คะคุณปั้นจันเล่นร้ายมากขอบอกเลย
ชื่ออะไร ชื่ออะไรปั้นจันชื่ออะไร
อันนิก นิก
โอ้อานิก แล้วมันมีฉาก
อันนี้ชอบ
ที่อานิกแบบฉีกเสื้อแล้วก็แบบว่า love scene อ่ะ
โอ้
เป็นไง
ก็โอ้โหแบบ ฟันกัดไม่อยู่อ่ะตอนเนี้ย
อะไรแล้วฟันกัดไม่อยู่
ฟันกัดไม่อยู่เหรอเป็นไงเป็นไงอ่ะเป็นไง
ก็เก็บทรงไม่อยู่ไง
เก็บทรงไม่อยู่เก็บทรงไม่อยู่ เอาร้องเลยเก็บทรงไม่อยู่ร้องสิร้องสิ
ขออนุญาตนะคะเก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้
เป็นยังไง มันยังไง
บอย
แพลวแพลว
พี่บอยพรุ่งนี้หนีเที่ยวนะอย่าบอกใครนะจุ๊จุหนีเที่ยว
แพรวันนี้ เอาไปเลย200กะโหลกวันนี้เธอ top form มาก สุดยอด
จ้า พี่บอยพรุ่งนี้หนีเที่ยวนะอย่าบอกใครนะ
หนีเที่ยวไปไหน หนีเที่ยวไปไหนอีกอะ
ไปหาหนุ่มไปหาหนุ่ม
เฮ้ย
ใคร
ไม่บอกว่าใครพี่บอยเติมเน็ตบ้างนะ
หนุ่มสุราษฎร์เหรอหนุ่มสุราษฎร์เหรอ
ใคร
หนูกรุงเทพอ่ะหนูจะเที่ยว
เอาแล้วเธอบอกเธอเป็นแฟนฉันแล้วเธอจะหนีไปหาหนุ่มได้ไง
หนุ่มหนุ่ม ไม่รู้เหมือนกัน
หนุ่มเป็นใครเธอคบกันอยู่เหรอ
ไม่หนูชอบแบบผู้ชายกล้ามแน่นนะพี่เออ
แล้วไง
ผู้ชายแบบบุคคลสาธารณะหนูก็ชอบมากพี่บอยตอนนี้
เหรอเขาชื่ออะไรเขาชื่ออะไรฉันไม่บอกใครฉันไม่บอกใครฉันสัญญา
แรงมาก เป็นเพื่อนพี่ตูมตาม
เหรอเธอกระซิบกระซิบเธอกระซิบมาใครชื่ออะไรกระซิบกระซิบไม่มีใครรู้
ไม่รู้พี่ ยังไม่รู้ชื่อเล่น
ชื่อจริงชื่อจริง
ไม่รู้ ชื่อจริงยังไม่รู้เลยตอนนี้
เอาแล้วเขาชื่ออะไรอ่ะ
ลืมแล้ว
เขาชื่ออะไร
ไม่รู้
แล้วเธอชอบเขาตรงไหน
ถ้างั้น ชอบที่พี่ชอบเขาที่พี่ตูมตามค่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
ตูมตามตูมตามยุทธนา
ทำไม
ตุ้มกลางน่ารัก
อ๋อ
ชอบกล้ามตูมตามใช่ไหม
สรุปเธอจะไปหาใคร
พี่วันนั้นหนูจะเล่าให้ฟังนะเรื่องพี่ตูมตามวันนั้นพี่ตูมตามบอกคุณหลายใจอย่ามาพูดกับผมอะไรอย่างเงี้ยแกงอนหนู
อ๋อเหรอเพราะเธอหลายใจไง
แล้วหนูบอกว่าพี่หล่อเหมือนแล้วหนูบอกว่าพี่หล่อเหมือนบอยปกรณ์แล้วบอก คุณอะชอบพี่บอยปกรณ์กับคุณโป๊ป
เออ
คุณจะเลือกใคร
เออเลือกใครเธอเลือกใครเออ
แกแซวหนูอะพี่
โอเคโอเคแพรว
โป๊ป
วันนี้ top form มากสุดยอดเลย เยี่ยมมาก
โอเคบายไปนอนแล้วนะ
แล้วมาคุยกันอีกป่ะ มาคุยกันอีกป่ะ
พรุ่งนี้ก็ได้พรุ่งนี้
พรุ่งนี้เหรอ
บาย
พรุ่งนี้
อืมพี่บอยรู้จักหนูไหมถามคำเดียวรู้จักหนูไหม
รู้จักเธอคือแพรวสารานุกรมดาราไทย
เพื่อนใคร
เธอค
เพื่อนใครื
อเพื่อนบอยปกรณ์แล้ววันนี้เธอเป็นเพื่อนปั้นจั่นด้วย
แล้วไงเพื่อน
เธออย่าลืม
เพื่อนอะไรเพื่อน
เธออย่าลืมสมมติไหนเธอตอนนี้เธอเป็นนางเพื่อนบอยปกรณ์หรือเพื่อนปั้นจั่นสมมติว่าถ้าเกิดว่ามีคนมาบูลลี่เธอ
อืม บอยปกรณ์
ถ้ามีคนบูลลี่เธอเธอจะ
อย่าบูลลี่ฉันฉันเพื่อนบอยปกรณ์นะ
แล้วใครอีก
ปั้นจัน
เออเอาใหม่พูด
เออ
ฉัน
เอาใหม่ หน้าเดี๋ยวอารมณ์มาอารมณ์ก่อนอารมณ์
อย่า อย่ามาบูลลี่ฉัน
หน้าจริงจัง
อืม
เออ พูด
อย่างนี้นะ
แล้วพูดว่า
โอ้ย ตรงนี้ อย่ามาบูลลี่ฉันนะ
เออ
ฉันเพื่อนบอยปกรณ์ปั้นจันนะ
เออ
อืม
เออเออ
ฉันไม่ยอมใครนะ
เออ
พวกเธอ
เออเออเออมันได้อย่างนี้
ได้ไหม
เออ
ใครอย่ามารู้จักดาราไทยดีกว่าแพรวสารานุกรมดาราไทยนะ
ขอโทษนะ
เออสุดยอด
ค่ะ
เพราะนั้นห้ามให้ใครมาแกล้งโอเคไหม
โอเคจะไม่มีตุมตามแกล้งด้วยต่อไปอ่ะ
<laughs>
แค้นนางมากตอนนี้
เธอสุดยอด
แค้นนางมาก
โอเค
นางว่าหนู บาย
บ๊ายบายแพลว
บ๊ายบายครับ
ฝันดีนะ บายบายค่ะพี่บอย
บ๊ายบายแพลวไอ้ป้านอยู่ก่อนนะไอ้ป้านอยู่ก่อน
บาย
นี่วันนี้พี่เกต
บ๊ายบายแพลว love you อ้าว
พี่ปั้นจั่นโดนน้องแพรวรีวิวต่อหน้า เขินเขินหนักมาก น้องแพรวนี้น่าอิจฉาจริงๆ เห็นกล้ามพี่ปั้นจั่นเน้นๆ ถึงกับเก็บทรงไม่อยู่กันเลยทีเดียว น่ารักทั้งสามคนเลย